Hollywood Game Night Thailand ที่บ้านนายฝรั่งอาทิตย์นี้ มาดูการเล่นเกมสุดมึนของเหล่าซุปตาร์ที่มีปัญหาจนอีกทีมต้องขอเคลียร์
อักษรนำคำตอบ นักร้องชายในเมืองไทยชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้ เริ่มครับ
พอพึ่งคุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะคุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ
อย่าเพิ่ง
ผู้ชายเอาผู้ชาย เอานักคู่ค่ะคุณไฮอาภาพรไฮอาภาพร
เป็นอะไร
เป็นอะไรวะ
และมาเอาใจช่วยกับเกมที่ต้องใช้ท่าทางในการใบ้คำที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง
พร้อมแล้ว วับ
โอ้ย
คว้างเคลี้ยงเคลี้ยงฟัน คาราเต้
คาราเต้ ต่อไปก็คือคำว่า โบล
ปลอม ปอดแหกปอด ปาก ปาก
ปฐมพยาบาลปฐมพยาบาล
อะไรนะ
เอาหนึ่งเอาหมูเมื่อกี้มันดังมากเลยอ่ะ
อาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus